สีนี่สวยได้อละเนาะลายก็สวยวะ
จะลุกมาท่านจะซื้อเขาก็ลองมาสิลุกหนีอยู่บ้างหัน
ว่าลายนี่สีนี่คือคือไม่ดีแท้สนุก
สีครีม
สีครีม
เนี่ยเขาเป็นสีครีม
มันมีสีเขียวอยู่เนาะ
อบเขียวอบแดง
สีสีครีม
สีดำ
อืมลายอย่างอันเนี้ย
ขาวสีครีม
ถามอีบุญว่า
มีชอบบอกหมาก
เบื้องหูมึงป่าแต่ตั้งได้แล้วเดี๋ยวพนาอันบัดเงยหน้าขึ้นเงยที่เขาอยู่ตอนหน้าก็ยังว่าเห็น
ช่อดอกหมาก
ชอบดอกหมาก
ช่อดอกหมาก อันแต่ว่าลายนี่งามเนาะตามสีใดก็สวยเนาะก็ได้เนาะ
มีน้อย
มันมันมันบ่แม่นมีอันอัน จังหวัดเฮาดิเนี่ย
อืม
มีของสารคามดิเนี่ยอืม
จังหวัดสารคามเพีย ลายยัง
เออ
อืม
สารคามน่ะแต่เขาแต่เขาเจ้าตำสีส้มยังยังสวยนะ
อืมตำสีเหลือง
อืม
สีครีม
อันนี้ก็สีสวยคือกันล่ะเนี่ยอืม
สีฟ้าสีงามบ่ฮะ
ฮะ
สีฟ้าสีงามบ่
สี
สี
น้ำ
ฟ้า
ฟ้าสิเป็นเจ้าหนึ่งอีกเด้อ
ก่อน
อืมเป็นจังหนึ่งอีกแล้วแต่ว่า
เนาะ
ให้มันเข้มเข้มนะ
เออแม่นอยู่คือสีงามดีว่ะ
คันจืดแต่มัน มันมัน มันมัน
อืม อันนั้นเป็นสีครีม
มันจางเร็วนะสีฟ้านะ เอาสีเข้มเข้ม อันนี้หัวตะตำตีอะไรนะ
แม่น
อืมมีคนจองไป
จองแล้วเพิ่นสิมาเอาวันที่ยี่สิบเนี่ย
โอ้ โอ้ ปลาเลี้ยงปลาเนาะ
จองแล้ว
ปลาเลี้ยงปลาว่าจองเออปันว่าพ่อยังก็พ่ออันพ่อ
จองอัน
พ่อผักกาดขายใช่ไหม
เลขให้เพิ่นที่นี่แหละนัดวันที่ยี่สิบว่ะ
เออผู้ใดคือตาสูงเธอ
อืม
ลายนี้ถ้าสวยโดนในลายแบบนี้เนาะ สีมันสวยอยู่ สีสวยลายน้อยมักมีลายน้อยให้กันข่อยก็มักมีลายน้อย เขาเจ้าเขาเจ้ามักลางคนกันลายนกเนาะใหญ่โพดมันลายนกนี่
อืม นี่เนาะ คนละแบบงามคนละแบบ
คนละแบบล่ะสำหรับผู้ตัวใหญ่
อืม
ผู้ตัวน้อยๆจังเฮานี่ นกสองตัวก็เต็ม อัญญะแล้ว หกนี่เท่าไรบ่ได้เห็นเหลือหกเคี้ยคือเหลือหลายอยู่สนุก
หมอตาตั้มดี
โอ้มันตะตำ
หมอตาเอาออก
อีกหลายอยู่นี่เนี่ย <laughs> อีกหลายอยู่
สามสิบตรง
ปื๊ด สามสิบตรง
เอาเอาใส่จี้แต่ได้ตัดเรียนนะบัว
สามสิบแม่สามสิบผืนจังได๋ค่อยสิเลี้ยวเป็นว่าให้ตายเลย
เรื่องงานอะไรปีหน้าแล้ว
สามสิบเดือนจะสิเลี้ยวบ่เจ้าว่านะ
ปีหน้าแล้วอีกสาม
ปีหน้า
อีกยังก็อีกสองเดือนหรือสามเดือนกับปีใหม่แล้วปีหน้าพุ่นแล้วก็สิแล้วเออ
ตาของมีบินไปสิไปนั่น
โอ้ย
มันอยู่ใกล้กันนะพี่น้องนะ
พี่กับน้องเขา เอาเวลาคุยกับเวลาบ่เฮ็ดกับมานั่งคุยกันเองมันก็แล้วซ้ำกันเบิด
เออท่านท่านได้ออกทั้งเพื่อนออกมาแล้วโอ้ยจะมาลืม
เออ
มันไม่ว่า
ว่า
เปล่า
สี อัน
ตำมานาน
มีสีเขียวที่ย้ายย้ายบัตรปั้นนั่นแล้วขายไป
เขาได้ตำอยู่
โอ้ท่านได้ตำ
อันนั้นใส่เกียร์ดำ
เนี่ย โอ้ แล้ว
ตำใส่เกียร์ดำนั่น
เขาเห็นเขาถือมีไปยังไงว่าโอ้ยมาอีกแล้ว
ตอนนี้ก็ออกไปอีกแล้วเนี่ย
นี่มื้อนี้เราไปอีกแล้ว
สีเดียวกันนี่แหละลายนี้คือกัน
เจ้โอ้
สร้างเอาสองชุด
โอ้สองชุด
เนี่ย
โอ้ดีขายดีเนาะ ขายดีปันว่าพอผักกาดขายโลด ก็ต้องจองกันคือกันพวกเพาะผักกาดขายนะ ลายช่อดอก
มันเป็นหูเขียดำนี่เนี่ยเบิ้งนี่เบิ้งมันก็เป็นเขียขายนี่เนาะแต่ว่าอยู่
มันเขียดำอยู่แต่ว่ามันหันเป็นหัวหัวแดงตีนแดง
บ่ผู้ใดเขียดำอ่ะ
โอ้คุณน่ะ
เขาเอาจี้นี่เขาคุณเขาก็เห็นเขาก็เบิ้ง
โอ้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้
ว่ามีเขา ก็ว่าขาย
ว่ามันอยู่ในเฮียนเฮียน่ะ
กำลังใจค่ะสวัสดี